สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดสาวทอมสุดซกมกค้างค่าเช่าห้องทิ้งกล่องข้าวเน่าขยะเกลื่อนผ้าอนามัยกองเละเทะเพจเฟซบุ๊กอยากดังเดี๋ยวจัดให้ Return Part One เผยสภาพห้องเช่าในอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งในพื้นที่ชุมชนสินธิวาธานีหมู่ที่สองตำบลสามเรือนอำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยาที่ห้องพักเต็มไปด้วยขยะกองรวมกันเละเทะอาทิกล่องข้าวขวดน้ำที่มีปัสสาวะและผ้าอนามัยใช้แล้วทั้งนี้เจ้าของห้องเช่าเปิดเผยว่าผู้เช่าเป็นสาวทอมทำงานในนิคมอุตสาหกรรมโรจนะมาเช่าพักคนเดียวประมาณสามปีแล้วก่อนหน้านี้จ่ายค่าห้องตรงเวลาเพิ่งจะมาขาดจ่ายสองเดือนในช่วงโควิด สิบเก้า และไม่เจอหน้าอีกเลยด้วยความเป็นห่วงว่าจะเป็นตามข่าวที่เห็นจึงตัดสินใจโทรแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยมาเปิดห้องก็เห็นห้องอยู่ในสภาพดังกล่าวที่เต็มไปด้วยขยะโดยขยะในห้องมีทั้งขวดน้ำดื่มที่มีปัสสาวะพื้นห้องเต็มไปด้วยฝุ่นเศษผมกระดาษชำระใช้แล้วซองขนมกล่องโฟมใส่อาหารแก้วน้ำพลาสติกและผ้าอนามัยใช้แล้วที่ถูกทิ้งตามพื้นและชักโครกจนส่งกลิ่นเหม็นไปทั่วนอกจากนี้ยังมีโทรทัศน์หนึ่งเครื่องและที่นอนยังอยู่เบื้องต้นได้โทรแจ้งผู้เช่าแล้วเจ้าตัวรับปากว่าจะเข้ามาเก็บของภายในห้องในวันถัดไปท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณครับ